มาแน่ อ้าว
ไม่ว่าเลย เออ
โอ้ยโอ้โหบีแน่ไอ้ดีมอะไรมึงเนี่ย
ว่าโดนแฟดมองไม่เห็นไอ้เหี้ย
เยอะจังเยอะจัง เยอะจัง โอ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
ตายกลางอากาศ หัวแตก
ไอ้เหี้ยเขาทำทำไมอ่ะไอ้เหี้ย
หัวแตกกลางอากาศ
โอ้ยเหี้ยเออทำไมอยู่ๆมันคมวะ
เหี้ยอะไรสัส อะไรกูวะสัตว์เอ้ย เฮ้ยอะไร
<laughs> เฮ้ยข้างในครับ เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าไหนวะ
ไม่กูแล้วกูดีกว่าสัตว์เอ้ย
โอ้โหทำไมมันวิ่งยิงกันวะไอ้เหี้ยงงว่ะคนไม่มีระเบิดแล้วด้วย
อ๋อ เฮ้ยอะไรอ่ะ อินแกม ไอ้เหี้ยอินแกมโอ้ โอ้โห ไปแล้วรู้อย่างแรก
แตกนะกลางอ่ะกลางหัวแตกเพื่อน
โอ้เจ็บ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  ไปแล้วไปแล้ว
ตายลุยดอกตาย
ข้างบน โอ้โหยังเหม่อเมื่อกี้โทษที
โอ้ย สัตว์เอ้ย
ยิงอะไรกูวะ
ทำไมกู
เออสัตว์เอาไปดี เอามันเอามัน ไอ้ดีม
เฮ้ย
กระโดดเหยียบหัวมัน เหยียบหัวมัน
เฮ้ยจะเปลี่ยนปืนทำไมเฮ้ยโอ้ย
เออกระโดดมายิงหัวกู สวยเออ เยี่ยมยุทธ
จริงกว่า
โอ้ยเฮีย
ฟ้า
ไปดีกว่า สวย